บ้านดินหมีแพนด้า คนบ้าปลูกต้นไม้ สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องป้องปายนะครับนะ บ่าววีมีที่ดิน sale มาถึงแล้วครับ เสียงแจ้วๆ บ่แม่นผู้ใดครับ ก็คือบ่าววีนั่นเองครับผม <laughs> บ่าววี ณ บ้านคูซิตี้ นี่ครับ บ้านดินครับ บ้านดินหมีครับ คนผาบี้ครับผม ของหมู่บ่าววีนี่แหละครับผม กำลังแต่งตัวรออยู่ครับพระเอก <laughs> นางเอก
เปลี่ยนชื่อใหม่แล้ว เปลี่ยนชื่อใหม่แล้ว
เปลี่ยนว่า
ไอ้กุกอัง
ไอ้กุกอัง ครับ งวดนี้ครับ งวดนี้ครับนะ
ย่างลงไปหมดยัง
งวดนี้นะครับเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ พิกัดก็อยู่นี่แหละครับนี่นะ โคกหนองนาว 4 นะครับนะ พระธาตุนาดูนสารคาม ตรงไปครับนะ ตรงนี้นะครับ เจ้าสำนักพักกยาจกเพิ่นว่า พี่น้องสวัสดีครับผมนะ สบายดีคือเก่าทุกคนเนาะครับเนาะ นะ จังใดกับบ่าววีก็ฝากช่องยูทูบนะครับเด้อ นะครับ ยูทูบสมัครเล่นเนาะครับ ทันได้ดังคือยังบ่าวนิวดอกครับ นะ ก็อนาคตก็อยากดังคือเพิ่นอยู่กะ ก็ให้พี่ให้น้องพิจารณานะครับนะ กดติดตามหน่อยเด้อ นี่ครับ มาเที่ยวชมครับผม สวนป่า คนบ้าปลูกต้นไม้นะครับเนาะ เมื่อ 5 ปีที่แล้ว เบิ่งนี่ครับ นี่ครับ ผลงานครับผม อายุ 5 ปีที่แล้วนะครับเนาะ เบิ่งที่แหละครับ ปลูกเป็นแถวเป็นแนว ปันในป่าโคกเลยครับ เพิ่นว่าเจ้าของที่นะครับเนาะ สมประสงค์ฟาร์มนะ เพิ่นก็เลี้ยงงัวงามครับนะ ตอนนี้เหลือจักตัวบ่ฮู้นะครับนะ ต้องถามเพิ่นเบิ่งเอา ก็หมู่พวกกันนี่แหละครับผม นี่เพิ่นเลี้ยงปลาครับ เนื้อที่ 4 ไร่ครับพี่น้อง โอ้ย น้ำเต็มคลองเลยครับพี่น้อง เฮ็ดคลองซอยเลย คลองวนเลย เป็นรูปตัว สิเป็นตัวโอแหละครับผม แต่ว่ามันก็มีนะครับ ทางลงไปย่างเกี่ยวหญ้านะครับเนาะ เป็นปลูกหญ้าปลูกข้าวหั่นว่าซั่นว่า นี่ปลาครับ เขาเจ้าไปเลี้ยงปลาครับพี่น้องนะ โอ้ย ปลามีตัวใหญ่ๆ เขาเจ้าเอาขึ้นมากินนะครับ เดี๋ยวว่างหมดแล้วครับ เสร็จงานธุระของบ่าววีนะครับ บ่าววีมา งานศพของคุณแม่ของบ่าววีนี่แหละครับผม แม่ของบ่าววีเสียชีวิตนะครับนะ อายุ 87 ปี เอ้ย 78 ปีครับผมนะ เบิ่งครับนะ ลดโลกร้อนนะครับนะ โลกสีเขียวนะครับนะ พากันปลูกต้นไม้ต้นไหลนะครับพี่น้องเด้อ ฝากฝังเนี่ยนะครับ ช่องบ่าววีทันได้ดังก็ให้กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเด้อ เดี๋ยวจะมาถ่ายคลิปใหม่นะครับเนาะ เดี๋ยวสิไปธุระก่อน อันนี้ให้เบิ่งตัวอย่างคร่าวๆนะครับเนาะ โคกหนองนาโมเดิร์นของบ่าวสมประสงค์นะครับเนาะ บ่าวสง บ่าวสง บ่าวสมประสงค์ <laughs>
ปลูกยูคาไว้
นี่ครับ อ๋อ เพิ่นปลูกยูคานำครับนี่
ปลูกยูคา
เออ ไว้แต่เฮ็ดฟืนแม่นบ่
ไม่ได้เฮ็ด ตัด ตัดไม้ตัดแล้วขายไม้ตัน
โอ้ ขายไม้ตัน เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
อ้อมหมดเลยนะ
ผู้ใดมีต้นไม้ต้นไหลอยู่หัวไฮ่ปลายนา
เฉพาะรอบนอก
นะครับ แถวนาโพธิ์เนี่ยครับนะ หรือว่าอำเภอใกล้ชิดเนาะ แถวนาเชือกนาดูนเนี่ย แถวเนี่ย ได้บ่ เขตฮอดไส ที่ว่าเฮาไปตัดมงตัดไม้จังซี่นะ
ไปได้เบิด
ไปได้เบิดเนาะ เออ ไม้หัวไร่ปลายนาอยากให้ความสะอาดนะ เพิ่นตัดไม้เผาฟืน เผาถ่านนะครับ เอามาเฮ็ดเชื้อเพลิงนะครับนะ เชื้อเพลิงกระสอบ ถ่านกระสอบนะ ขายบ่แพงนะครับนะ ผู้ใดอยากได้ถ่านไปใช้ก็ติดต่อมาครับผมนะ เบอร์โทรหยังครับ เบอร์โทร ฝากเบอร์โทรนะครับ <laughs> เอาเนาะ
085
ครับ 085 ครับ
956 6567
956 6567 นะครับเนาะ เบอร์นี้แน่นอนนะครับเนาะ โทรมาก็เจอตัวจริงเลย ตัวจริงเสียงจริงเลยครับนะ
มาจั่งใดก็บ่ติด
บ่ติดบ่ตอนนี้
คนบ่อยู่
คนบ่อยู่สิบ่ติดเนาะ เออ ถ้าคนอยู่ก็
ติด
นั่นแหละครับ ติดคือเก่าครับนะ บริการส่งถ่านฮอดบ้านนะครับนะ หรือว่าสิบริการไปตัดนะ กิ่งไม้ต้นไม้ปลายนานะครับเนาะ ก็ติดต่อมาได้ครับนะ บริการนะ ตัดต้นไม้ให้ฟรีนะครับนะ เออ ฟรีบ่หรือว่าขาย <laughs> ตัดก็คือตัด ซื้อแล้วเนาะ ซื้อไม้แล้วก็เพิ่นเอาไปเผาถ่านนะครับเนาะ โอเคครับผม ขอจบคลิปถ่ายทำไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับนะ ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์นะครับ ที่แน่ๆก็อย่าลืมกดติดตามให้บ่าววีด้วยนะครับเด้อนะครับ กับเบอร์โทร 0856853579 ID ไลน์เบอร์โทรบ่าววี ของบุญชมสมประสงค์ เอาไหม เอาไหม เบอร์อีกครั้งหนึ่ง
085
085
956 6567
956 6567 นะครับนะ ติดต่อมาครับ โอเคครับผม สวัสดีครับ